สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หัวข้อคลิปของเราก็คือ คนที่อาจจะเคยให้คำมั่นสัญญากับคุณเอาไว้ ที่เขาจะกลับมาครองคู่กันกับคุณอีกในภพชาตินี้ เขาคนนั้นเป็นใคร มีสองกองให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่งก็คือกวักน้อยสีฟ้ากองที่สองสีชมพู แม่หมอได้เปิดไพ่ไว้ทั้งหมดแล้วนะคะทำสมาธิแล้วก็สะดุดตากองไหนก็ให้เลือกกองนั้น นี่ก็อาจจะเป็นภาพรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วก็มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งไพ่ใบแรกขึ้นคำว่า The Temperance แปลว่าคุณกับเขานั้น น่าจะมีความอาจจะอยู่ต่างถิ่น ต่างที่ ต่างเวลา ต่างชาติ ต่างศาสนาก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีความแตกต่างทางอายุด้วยก็ได้ และเขาน่าจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยไม่ค่อยอยู่กับที่ และน่าจะเป็นคนที่หลายอารมณ์หลายบุคลิก น่าจะเป็นคนที่อ่อนไหว หรือเป็นคนที่ชอบความ balance ชอบความสมดุล แล้วก็เป็นคนที่ชอบความเท่าเทียม แล้วน่าจะเป็นคนที่คิดว่ากลับมาในภพชาตินี้ เขาจะยอมปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ เพื่อให้อยู่ในชีวิตของคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขาจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้ได้ ไม่งั้นเขาไม่สามารถที่จะรักษาคุณเอาไว้ได้ เพราะว่าเขาให้คำมั่นสัญญากับคุณไว้แล้วว่าเขาจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณ แม้เขาจะรู้สึกเป็นเหมือนแบบเด็กในตอนนี้ก็ได้ คือเขาเป็นคนมีความเป็นเด็กอ่อนกว่าคุณ อาจจะเป็นคนที่แบบขี้อ้อน เจ้าอารมณ์ ดูแล้วเป็นคนที่แบบหวั่นไหวในสิ่งรอบข้างได้ง่าย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่อารมณ์ของคุณและเขา ที่คุณจะต้องปรับอารมณ์ของตัวเองให้สมดุล ไม่งั้นคุณก็จะไม่ดึงดูดเขากลับมาได้ แต่ฝ่ายหญิงน่าจะเป็นคนที่มั่นคงในความรัก ถ้ารักใครก็จะรักแบบ อยากจะรักษาไว้ตลอดกาล ก็คืออาจจะรอคนรัก ถ้าได้พบได้เจอกันแล้วก็คือ คุณจะรู้สึกผูกพันกันไวมาก รู้สึกแบบ อยากจะรักษากันเอาไว้ รู้สึกที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เข้ากับคนรักของคุณ แล้วก็เป็นรักที่แบบ ต้องเปิดใจในการยอมรับในตัวตนของกันและกัน เพราะ เหมือนคุณจะเกิดมาครั้งนี้ เพื่อจะกลับมาเพื่อ จะเริ่มต้น สร้าง ชีวิต ความรักของคุณใหม่ ในความคิดของแม่หมอก็คือ อดีตชาติก่อนหน้านั้นคุณอาจจะแบบ มีครบทุกอย่างแล้ว แต่ว่าพอมาชาตินี้คุณอาจจะ มันเป็นพลังงานที่แบบ ไม่มีความสมดุลในชีวิตก็คือเหมือนชีวิตแบบ สั่นคลอนไม่มีอะไรที่เป็นแบบ หลักปักฐานได้ คุณก็เลยจะกลับมาสร้างกันใหม่กับคนรัก ที่คุณให้คำมั่นสัญญากันไว้เลยว่าจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันใหม่ไปพร้อมๆกันกับคนรัก ก็คือเหมือน เป็นอะไรที่แบบ ไม่เพียบพร้อม ไม่ได้เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบ แต่คุณจะมา เป็นความสมบูรณ์แบบให้กันและกัน ที่พร้อมที่จะเริ่มต้น จับมือไปด้วยกัน แต่ ทุกอย่างนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าคุณกับเขาจะปรับตัวเข้าหากันได้ เพราะว่ามันอาจจะมีความที่ แตกต่างห่างไกลกัน หรือ น่าจะเป็นคนรัก เก่าจากอดีตชาติของคุณ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะ ที่เขาจะกลับมาพร้อมเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่เพื่อรักษาคุณเอาไว้ให้อยู่ในชีวิตของเขา ไม่งั้นเขาก็อาจจะ คุณกับเขาอาจจะสูญเสียหรือ ถูกพลัดพรากจากกันไปได้อีก ที่โชคชะตากำหนดไว้ว่า คุณเกิดมาเพื่อ จะปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ คือต้องสร้าง พลังงานความดี ที่สะสมเอาไว้ในอดีตก่อนเก่า ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม คุณก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดเขาเข้ามาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นอะไรที่ balance ที่สมดุล แล้วเหมือนคุณจะต้อง กล้าทำตามหัวใจของตัวเองด้วย ก็คือกล้าลองกล้าตัดสินใจ มันอาจจะมีความเสี่ยงในความรักครั้งนี้ ที่ใครคนนั้นเข้ามา ที่เขาเป็นคู่ของคุณ คู่ที่เขาจะกลับมา ในภพชาตินี้นั่นแหละก็คือเขาจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง ต่างคนก็ต่างปรับเปลี่ยนตัวเองทั้งคู่ แต่ ก็อยู่ในความดีที่คุณเคยทำบุญ ร่วมสร้างกันเอาไว้นั่นแหละ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะเติบโต คุณจะต้องมาสร้างร่วมกันใหม่อีก ในภพชาตินี้ก็เหมือนเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่มาตอบแทนเป็นสินน้ำใจที่งดงามให้กับคุณทั้งคู่ ที่กงล้อแห่งโชคชะตากำหนดเอาไว้ว่า เขาจะต้องกลับมาพร้อมกับ การพัฒนาตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ เพื่อจะได้รักษากันเอาไว้ที่คุณได้เริ่มต้นกันใหม่ ทุกอย่างก็คือ ความท้าทายในชีวิตของคุณ คุณจะรู้สึกว่า เวลาที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปก็ยังไม่มีใครที่จะทำให้เขาแบบ อยากที่จะหยุด อยู่กับที่ได้ เพราะว่าหัวใจนั้น เขามีคุณ อยู่ในนั้นเสมอ เขาก็เลยเหมือนรู้สึกเหมือนเป็นความรักที่จะต้องแบบ สั่นคลอน เจออะไรที่หวั่นไหว เจอ ชีวิตที่แบบ ไม่มีความสมบูรณ์แบบ ก็เหมือนเป็นชีวิตที่ขาดทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่ความดีที่ทำมาไว้ในอดีตชาติก่อนเก่า ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ เลยเหมือนปกป้องคุ้มครองคุณทั้งคู่เอาไว้ เหมือนคุณจะต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ทุกสิ่งก็คือคุณจะต้องเรียนรู้พัฒนาเติบโต ไปพร้อมๆกันกับคนรักของคุณ ที่โชคชะตากำหนดเอาไว้แล้วว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น เหมือนปลายทางอนาคตของคุณก็คือ คุณจะได้ในทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อาจจะ มีบุคคลเข้ามาทำให้คุณรู้สึก สงสัยแล้วก็หวั่นไหวไปด้วยกันก็ได้ในตอนนี้ ที่อาจจะมี หลายคน 3 คนเข้ามาทำให้คุณ ยังไม่กล้าพอที่จะตัดสินใจว่าจะเลือกใคร ที่ฝ่ายชายอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ฝ่ายหญิงนั้นรู้สึกว่ามั่นคงแล้ว มั่นคงในหัวใจว่าจะรอ คนที่ใช่ จะรอคู่ ที่จะมารักษา เยียวยาจิตใจของเขา ถึงเขาจะมีความมั่นคงในชีวิต แต่เขาก็ยังขาด คนที่จะมา เป็นคนรู้ใจ น่าจะเป็น คนที่อาจจะ เข้าเข้าออกในชีวิตของคุณหลายรอบแล้ว วนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณมานาน เป็นปี แต่ เขาก็ยังแบบ เหมือนเขายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ก็เลยทำให้เขานั้นแบบ ยังไม่พร้อมที่จะ กล้าเปิดใจกล้า ให้คำมั่นสัญญากับคุณอีกว่าภพชาตินี้เขาจะอยู่กับคุณตลอดไป ก็เพราะความเขายังไม่พร้อม อาจจะมีความเป็นเด็กหรือเป็นคนที่แบบ มีความแบบ โลเล ลังเล ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจในความรู้สึก แต่เขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณมาก เขาไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้ เพราะ คุณ จะรู้สึกว่า เข้ากันได้ไวมาก แล้วก็ รู้สึกว่าอยากจะรักษากันเอาไว้ ยิ่ง รู้จักยิ่งรักขึ้นเหมือน อาจจะรู้สึกว่าเหมือนเคยเป็นคนรักกันมาก่อน มันรู้สึกผูกพันกันเป็นพิเศษ ผูกพันกันเป็นพิเศษ แล้วก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปกับคุณ ที่ โชคชะตากำหนดเอาไว้แล้วว่า น่าจะอีกไม่นานที่เขาจะเปิดใจให้กับคุณได้รับรู้ คุณน่าจะรู้อยู่ในใจลึกๆก็ได้ว่าเป็นใครคนนั้นที่เขาวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณหลายรอบแล้ว แต่เขายัง ไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะว่า ในชีวิตของเขามันยังไม่พร้อม ก็คือเขายังไม่มีอะไรที่แบบที่เขาต้องการอยากจะได้ ก็คือความมั่นคงในรากฐานของชีวิต ทั้งจิตใจ ก็ยังหวั่นไหวไม่แน่นอน อ่อนไหวเอาแต่ใจ ดูเป็นคนที่แบบ มีทิฐิมีอีโก้เป็นคนที่อาจจะโลกส่วนตัวสูงเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบแบบ หยุดอยู่ที่ใครเป็นคนที่รักอิสระ ก็เลยเหมือนทำตัวเป็นคนที่แบบดูหลั่นล้า เฮฮาปาร์ตี้แต่ก็เป็นคนที่มีจิตใจดีที่งดงาม แต่ อนาคต คุณจะได้มีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเป็นของขวัญให้กันและกัน ที่มาปลอบใจให้กันและกันและกันมารักษาเยียวยาจิตใจให้กันและกัน หรือ เพราะด้วย มารที่อยู่ติดในหัวใจของเขาตอนนี้ที่เขาจะต้อง ปรับพลังงาน ของตัวเองให้สมดุลแม้กระทั่งคุณก็เช่นกัน ชีวิตคุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะ ท่านกำลังจะเปิดทางให้กับคุณแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลัง จะทำให้คุณกับเขา ได้มาพบกันอีก ในภพชาตินี้ที่เขาจะมาให้คำมั่นสัญญากับคุณอีกว่าเขา จะมีคุณตลอดไปไปไหนไปกัน และเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบ เที่ยวแบบเป็นคนสายลุยๆ ถึงไหนถึงกัน ทุกวันจะเป็นวันแห่งความสุขเป็นคนที่แบบ ชอบทำตามใจตัวเองเป็นคนที่แบบ รักอิสระเป็นคนที่แบบ ให้อิสระในตัวกันและกัน ความรักของคุณมันเหมือนว่าค่อยๆพัฒนากันไปอย่างช้าๆแต่ว่าจะเป็นอะไรที่มั่นคงได้ใน วันข้างหน้า เหมือนเวลาคุณจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหนคุณก็ไม่สามารถที่จะตัดใจไปจากเขาจากกันและกันได้ เพราะคุณก็เชื่ออยู่ในใจอยู่แล้วว่าเป็นคู่ของกันและกัน แต่คุณ ยังมีบางอย่างที่คุณจะต้องปรับต้องจูนเข้าหากัน มันก็เลยอาจจะต้องดูเป็นแบบใช้เวลานานอยู่พอสมควร กว่าจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่ร่มใหญ่ เป็นอะไรที่ทำให้คุณ รู้สึกแบบ มั่นใจในกันและกันจะไม่หวั่นไหว ก็ต้อง ใช้เวลานานในการเรียนรู้พัฒนาในชีวิตของกันและกัน มันจะเป็นอะไรที่ค่อยแบบเติบโตไปกันอย่างช้าๆ แต่บุญวาสนาของคุณก็เกิดมาเป็นคนที่แบบ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยปกปักรักษาคุ้มครอง หนุนนำสนับสนุนคุณทั้งคู่อยู่ เขาน่าจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่ต่างเวลาต่างแดนต่างชาติ ต่างอายุ แต่เป็นคนที่มีศีล มีคุณธรรม เป็นคนที่น้ำใจดี เป็นคนที่เข้าได้กับทุกคน friendly มีเสียงหัวเราะเป็นคนที่แบบ ต้องแบบ ดิ้นรนที่จะสู้กับ ชะตาชีวิตของตัวเองอยู่ ที่จะต้องปรับ balance ให้มันสมดุล ทั้งอารมณ์และจิตใจ และก็คงอีกไม่นาน ที่ คุณกับเขา ถ้าคุณมีปัญหาอะไรกัน คุณก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ จะได้มา ปรับความเข้าใจขอคืนดี อาจจะได้มีการ ขอคุณตกลงมั่นหมายได้แต่งงานกันก็ได้ เพราะว่า นั่นคือสิ่งที่เขาเคยสัญญากับคุณเอาไว้ว่าเขาจะกลับมาในชาตินี้เขาจะ มาได้ของคู่กับคุณอย่างแน่นอน แล้วก็จะได้ตกลงมั่นหมายได้แต่งงานกัน อยากจะให้คุณนั้นแบบ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม กับสิ่งที่จะเข้ามา แล้วก็ อย่าโลเลหลายใจหวั่นไหวไปกับสิ่ง ที่แบบเข้ามา การเริ่มต้นใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ใครที่อาจจะเคยให้คำมั่นสัญญากับคุณแล้วว่าจะกลับมา ในภพชาตินี้ที่จะมาครองคู่อยู่กับคุณก็คือ คนที่ มีความ อดทนอดกลั้นสูง เป็นคนที่แบบ มองโลก ในด้านมืด หรืออาจจะเป็นคนที่แบบคิดนอกกรอบไม่เหมือนใคร เป็นคนที่ คุณต้องใช้ ความอดทนอดกลั้นรอเวลานานมาก เป็นคนที่แบบ ชีวิตคุณจะรู้สึกว่ายืดเยื้อเรื้อรัง มีแต่พัง มีแต่รู้สึก ทำให้คุณเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจ ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องได้เรียนรู้ คุณต้องเจอประสบการณ์ที่ผ่านมา ต้องเจอความพลัดพรากล้มเหลว ห่างไกล เจออะไรที่แบบกระทบจิตกระทบใจทำให้คุณ เป็นคนที่แบบใจร้ายไปโดยแบบที่คุณก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะเป็นคนใจร้ายได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า คุณนั้น ให้คำมั่นสัญญากันไว้ว่ามาชาติภพชาตินี้จะเป็น ชาติสุดท้ายที่คุณกับเขาจะได้ครองคู่อยู่ร่วมกัน เพราะคุณนั้นเกิดมาเพื่อจะเป็น ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้ที่จะ บรรลุธรรมไป ด้วยกันถึงสวรรค์ชั้นฟ้า ที่คุณจะมาสร้างโลกใบใหม่ ให้บุคคลรุ่นหลังได้รับรู้ได้น่าอยู่ดูสดใสสวยงามนั่นเอง ก็คือโลกทุกอย่างอยู่ในกำมือของ คุณทั้งคู่ ก็คือฝ่ายหญิงเป็นคนปกป้องโลกนี้เอาไว้ ถ้าคุณเป็นพลังงานที่ดี คุณก็จะทำให้ คนรักของคุณแบบสามารถที่จะ ตื่นรู้ พัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้น เพราะคุณนั้นเป็นคู่รัก สายจิตวิญญาณอย่างแน่นอน แล้วเขาจะต้องได้รับบทเรียนบททดสอบ ไม่งั้นเขาก็จะไม่รู้วิธีที่จะรักษาคุณเอาไว้ แล้วคุณน่าจะต้องเป็นคนที่ มีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อม ก็คือเหมือนเป็นคนที่แบบอย่าทำตัวให้รู้สึกว่าขาด เป็นคนที่เหมือนว่า มีมากจนกว่า มากเกินที่จะให้กับฝ่ายชายได้ด้วย เพื่อปกป้องเขาเอาไว้ไม่ให้เขาพบเจอกับสิ่งที่มันโหดร้ายมากเกินไป เหมือนคุณจะเป็นแสงสว่างให้กับเขา เป็นความสดใสสวยงามทั้งอบอุ่น ก็คืออยู่กับคุณนี่ก็คือแบบ เพราะคุณนั้น เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นแสงสว่าง เป็นความอบอุ่น ความสบายใจ เป็นพื้นที่ความปลอดภัย เป็น เหมือนโลกใบใหม่ที่สดใสสวยงาม ที่ทำให้เขารู้สึกว่า อยู่กับคุณมันไม่รู้สึก เงียบเหงาเดียวดาย ไม่รู้สึกว่า ขาดอะไรไป เขารู้สึกว่าพอมีคุณเหมือนชีวิตใหม่ของเขา เขามีชีวิตชีวามากขึ้น จากที่แบบ ชีวิตแบบ จมแต่กับอดีตที่ล้มเหลวรักพัง ก็คือคุณจะแบบ มาสร้างโลกใบใหม่ด้วยกัน แล้วคุณก็จะบรรลุเป้าหมายไปด้วยกันทั้งคู่ ก็คือ ทั้งโลก ภายนอกและภายในก็คือ โลกแห่งความเป็นจริงปัจจุบันนี้ และอนาคตข้างหน้าคุณก็จะได้บรรลุธรรม ได้เป็นเทวดานางฟ้าบนสวรรค์อะไรประมาณนี้ที่แม่หมอสัมผัสได้นะคะ ก็คือ คุณเป็น เซียน ที่จะมา ปราบสิ่งชั่วร้ายในจิตใจของคุณ ในอดีตของคุณที่คุณจะต้อง ใช้หนี้ชะตากรรมเก่าที่คุณได้ทำ ร่วมกันเอาไว้ให้มันจบสิ้นไปก็คือจะได้ไม่ค้างคาที่คุณจะได้หลุดพ้นไปจาก โลกนี้ แล้วคุณก็จะอยู่ ในความเป็นจริงด้วยในโลกปัจจุบัน คุณอยากจะ เป็นแบบไหนคุณก็สร้างโลกแบบนั้นให้กับตัวเอง แล้วคุณถึงจะ ดึงดูดเขาเข้ามา ก็เหมือนมาพลิกชะตาให้กันและกัน ที่จะเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็จะรู้จักวิธีที่จะรักษากันเอาไว้ แต่เขาน่าจะเป็นคนที่ ดูนิ่งๆ เงียบๆ ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยแสดงอาการ เป็นคนที่แบบนิ่งมาก เหมือน เป็นคนที่แบบ ชอบเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เหมือนเป็นคนที่แบบจำศีลภาวนาชอบนั่งสมาธิ เป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบสุงสิงกับใคร แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ชอบพูด แสดงออกก็น้อย แต่ต้องอาศัยความเข้าใจ คือ อย่าใช้อารมณ์ ความใจร้อนกับเขา ไม่งั้น ก็จะทำให้คุณกับเขาไม่สามารถที่จะ ดึงดูดเข้าหากันได้ มันจะต้องมีความที่ว่าคุณนั้นต้องมีความสมบูรณ์พร้อมในทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวเอง ก็คือไม่ขาดตกบกพร่องสิ่งใดก็คือรอเขาได้อย่างใจเย็น แล้วก็ไม่ต้อง ไปคิดมากคาดหวังว่าเขาจะให้เขาเป็นแบบนู้นแบบนี้อะไรแบบนี้ คือแบบไม่ต้องไปบงการชีวิตของเขา เขาจะ พิสูจน์ด้วยตัวของเขาเอง เพราะเขาเป็นคนที่แบบ ต้องคิดถึงเหตุและผล ต้องเป็นคนที่แบบ แยกแยะให้ดูให้เหมาะสมก่อน ไม่งั้นเขาจะไม่สามารถที่จะตัดสินใจ แล้วคุณจะต้อง ใช้ความแบบ จิตใจที่อบอ้อมอารีมีเมตตาธรรม ต้องแบบ ให้เกียรติเขาให้เกียรติกันและกัน อย่าใช้อารมณ์ในความรู้สึก ไม่งั้นคุณก็จะ พังทลาย ทำให้คุณกับเขาก็ไม่สามารถที่จะ มาพบมาเจอกันได้อีกนานมันเหมือน ก็ยื้อเวลาไปอีกเป็นปีอะไรแบบนี้ที่แม่หมอก็เลยไม่อยากจะให้คุณใจร้อนในฝ่ายหญิงนะคะ คุณจะต้องแบบ ทำตัวเองให้พร้อมให้มีครบจบทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้เขารู้สึกว่า ขาดคุณไปไม่ได้ เหมือนขาดจิตใจขาดวิญญาณขาดอากาศหายใจอะไรแบบนี้ที่แม่หมออยากจะให้เป็นประมาณนี้ให้อยากให้คุณแบบเห็นคุณค่าในตัวเอง ในฝ่ายหญิงนะคะ ให้เขาได้ตื่นรู้หัวใจเขาจะต้องได้พัฒนาของเขาจิตวิญญาณของเขา เหมือนเขายังไม่ได้ตื่นรู้ ที่ชีวิตคุณเขาอาจจะมีการพลัดพรากจากลามีการล้มเหลว บล็อกกันไป เพราะเขา ยังไม่ได้ตื่นรู้หัวใจว่าคุณเป็นคู่ของเขาที่แม่หมอสัมผัสได้นะคะคือเขาจะต้องได้รับบทเรียนบททดสอบที่แสนแพงเจ็บปวด เมื่อเหงาใจ ขาดคุณไปเขาจะรู้สึกสัมผัสได้ เพราะว่ายังไงคุณก็มีจิตใจจิตวิญญาณที่เชื่อมถึงกัน ที่คุณนั้นไปครอบครองหัวใจเขาไว้แล้วแต่อาจจะแค่รอเวลา มันอาจจะยังไม่ถึงเวลา แค่อย่าใจร้อน คุณจะต้อง เป็นพลังงานที่ดีที่อบอุ่น สดใสสวยงาม ที่เขาจะรู้สึกว่า ความร่าเริงสดใสของคุณทำให้เขารู้สึกจิตใจเบิกบานขึ้น อยากให้เขารู้จักที่จะแบบ เข้าใจในความรัก ของรักแท้ ที่คุณก็ให้คำมั่นสัญญากันไว้นั่นแหละว่าจะมาชดใช้หนี้กรรมในอดีตเก่าให้หมดก่อน เพื่อไม่อยากจะ ให้คุณนั้นไม่สบายใจเพราะคุณนั้นเป็นคนที่รักความสมบูรณ์แบบในความคิดของแม่หมอนะคะ เพราะความสมบูรณ์แบบนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าเขาจะผ่านคุณและเขากว่าจะผ่านบทเรียนบททดสอบเจอคู่กรรมคู่ที่ จะต้องแบบถูกพลัดพรากจากลาคู่ที่แบบคุณจะต้องล้มเหลวในชีวิต ที่คุณไม่เหลืออะไรเลย แต่คุณจะกลับมาตั้งหลักปักฐานใหม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะวาสนาของคุณ มันดีกว่านั้นก็คือ พอเราหมดสิ้นเวรกรรมที่เราได้ทำร่วมกันไป ทุกอย่างก็เหลือแต่ความดีที่คุณได้สร้างเอาไว้คุณก็จะได้กลับมาในสิ่งทุกอย่างเพราะคุณนั้น มันอยู่ในกำมือของคุณอยู่แล้วที่คุณจะสร้างให้มันเป็นแบบไหน ก็อยู่ที่ความพอใจแล้วก็พอเพียงด้วย แต่ดูแล้วคุณน่าจะเป็นคนที่แบบ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีทั้งคู่แต่ สรุปก็คือคุณก็จะมี โลกที่สดใสสวยงาม คุณจะรู้สึกว่าตั้งแต่คุณกับเขาได้พบได้เจอกัน คุณจะรู้สึกว่า มันจะเป็นวันใหม่ๆของกันและกัน อยากจะให้แบบ ชีวิตของตัวเองนั้น เจริญเติบโตสดใส ก็คือ อยากไปไหนก็จะมีคุณอยู่ข้างกาย อยากจะได้รับความอบอุ่นจากคุณ คุณจะต้องเป็นเหมือน แม่ของลูก ที่มาปกป้อง ชีวิตของเขาให้เขารู้สึกถึงพลังความอบอุ่นที่คุณมีให้ ไม่งั้นเขาก็จะไม่รับรู้ได้ว่า คุณนั้นเป็นคู่ของเขาหรือเปล่า คุณจะต้องทำตัวเองให้พร้อม อยู่เสมอทุกเวลา ไม่ว่าเขาต้องการที่จะขอคำปรึกษาหรือว่าอะไรคุณก็จะให้ได้ คุณจะต้อง ใช้เวลานานกว่าเขาจะ พิสูจน์ ความรักที่มีให้กับคุณ เพราะเขาเป็นคนที่ ต้องรู้ ให้จริงในทุกสิ่งที่เป็นคุณก่อน ว่าคุณนั้นใช่คนที่เป็นคู่ของเขาไหมที่เขาเคยให้คำมั่นสัญญากันเอาไว้ว่าจะกลับมา ในโลกนี้ คุณกับเขาจะมาสร้างสิ่งดีๆร่วมกันอีก ก็อาจจะต้องให้เวลาเขาได้ ตื่นรู้ ก็ดู น่าจะ นานพอสมควรนะคะ ก็คือก็อยากจะให้คุณนั้นปลดบล็อกหัวใจของตัวเองด้วย หรือต่างคนต่างบล็อกหัวใจของตัวเองทั้งคู่ ไม่ค่อยแบบเปิดโอกาสให้ใครเข้ามา มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ เหมือนรู้สึกว่าเหมือนมีใคร ที่รอเราอยู่ ในตอนนี้ก็ได้ที่คุณจะรู้สึกว่า ก็เลยยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามา เพราะว่า ถ้าไม่มั่นใจคุณก็ไม่อยากจะให้ ใครคนนั้นเข้ามา เพราะคุณอาจจะกลัว ความล้มเหลวในความรักอีกก็ได้ แต่คุณจะต้องให้เวลาในกันและกันได้ตัดสินใจด้วยนะคะ อย่าไปยึดติดคาดหวังจงปล่อยวางให้เป็นไปตามเวลาโชคชะตา ถึงยังไงฟ้าหลังฝนของคุณจะสดใสสวยงามอย่างแน่นอนที่คุณจะ ได้สำเร็จ ได้มี ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ